สวัสดีครับ สวัสดีเช้าว่าเอ้ยตอนเที่ยงวันจันทร์นะครับ ก็วันนี้ข้าราชการไทย กินข้าวมื้อเที่ยงครับ เป็น ข้าวขาหมูนะครับผม เป็นข้าวขาหมูที่แสนจะอร่อยครับ แต่ละวันผมก็มื้อเที่ยงก็ส่วนมากจะซื้อข้าวมากินที่โต๊ะ ทุกวันแบบนี้ครับ ว่ามันจะสะดวกกับการใช้ชีวิตของตัวเองด้วยครับ แล้วก็ อากาศ ในร้อนครับกินข้างนอกร้อนผมเป็นคนขี้ร้อนเหงื่อจะ ออกเยอะครับ อร่อยมาก ไม่ค่อยได้กิน ไขมันมา หลายวันก็เลยวันนี้เพิ่มไขมันในตัวสักหน่อย ส่วนมากผมก็ซื้อข้าวที่ โรงอาหารกระทรวงแรงงานนะครับ ร้านแรกครับเพราะว่าแก เข้าใจการหยิบเงินการทอนเงินแล้วก็ วาง ข้าวใส่ในแขนผมเพื่อที่จะถือกลับมาห้องได้ สะดวกครับ แล้วก็ใจดี คิดค่าข้าวแค่ ยี่สิบบาทครับ ก็ขอบคุณ ร้านหนึ่งด้วยนะครับ
กินยังก่อน
ครับผม เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมขอไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวทานให้เสร็จขอบคุณครับสวัสดีครับ